ช่วยฉายภาพให้เห็นหน่อยครับว่าข้อเสนอแนะทั้ง ห้า ด้านที่ ABAC เนี่ยจะเสนอต่อผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคมีอะไรบ้างครับ
ทั้งในในในครั้งนี้นะครับ เรานำเสนอในห้าหัวข้อใหญ่
ครับ
ห้าหัวข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของ Regional Economic Integration คือการรวมตัวในภูมิภาคนะครับ ซึ่งต้องเรียนครับว่าจากหลังจากที่โควิดเนี่ยเริ่มดีขึ้นสถานการณ์เริ่มดีขึ้นเนี่ยการที่จะต้องรีบกลับมาในการที่จะเร่งในการเปิดประเทศต่างๆต่อกันนะครับในการที่จะทำให้เกิดการเดินทางการค้าขายต่อต่อกันเนี่ยต้องอำนวยความสะดวกนะครับโดยเฉพาะทางด้านด่านต่างๆหรือว่าการเชื่อมโยงกันชายแดนต่างๆเนี่ยก็จะต้องให้เกิดความคล่องตัวในการเดินทางในการที่จะอำนวยความสะดวกนะครับเพราะว่าการรวมตัวในภูมิภาคนี้มีความสำคัญมากนะครับส่วนเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องของดิจิทัลในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยยังโชคดีนะครับถึงแม้ว่าจะเดินทางเจอหน้าเจอตากันไม่ได้นะครับแต่ว่ายังมีดิจิทัลซึ่งเป็นตัวที่ทำให้ยังสามารถที่จะมีการทำค้าขายกันได้
ค่ะ
ยังต่อกันได้มีการประชุมพูดคุยกันได้เพราะว่าต้องยอมรับว่าขณะนี้ดิจิทัลเนี่ยกลายเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินชีวิตการดำเนินธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าปัญหาของ ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจเนี่ยแต่ละเขตเนี่ยมีความพร้อมมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยจะต้องรีบเร่งให้แต่ละประเทศเนี่ยมีการปรับปรุงนะครับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลการเตรียมความพร้อมของประชาชนผมต้องเรียนครับว่าผมยกตัวอย่างประเทศของไทยเขตเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยไม่มีปัญหานี้เพราะว่าใน ยี่สิบเอ็ด เขตเนี่ยเราอยู่ในระดับต้นๆเลยนะครับ
ครับ
ที่มีความพร้อมสูงเราเราจะเห็นนะครับว่าในช่วงโควิดเนี่ยเราได้พัฒนาทางด้านดิจิทัลของเราไปไกลนะฮะอย่างเช่นพร้อมเพย์นะครับซึ่งหลายๆประเทศก็ใช้ประเทศไทยเนี่ยหรือว่าเขตเศรษฐกิจของไทยนี้เป็นตัวอย่างแต่ว่ามีหลายเขตเศรษฐกิจเลยที่ยังต้องรีบเร่งปรับปรุงปรับปรุงเสร็จเนี่ยนอกจากความพร้อมเรื่องของการเตรียมความพร้อมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องของการปรับเปลี่ยนแล้วยังเรายังพูดถึงเรื่องของ Cyber Security หรือในการที่จะต้องดูแลรักษาความลับข้อมูลนะฮะการล่วงสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้ก็ต้องปรับปรุงกันไปด้วยส่วนเรื่องที่สามเราพูดถึงเรื่องของ เอ็ม เอส เอ็ม อี
ครับ
นะครับ เอ็ม เอส เอ็ม อี เนี่ยก็คือ Micro M มาจากคำว่า Micro แล้วก็
ค่ะ
S ก็มาจาก Small และตัว M ต่อไปก็คือตัว Medium หมายความว่า ผู้ประกอบการขนาด จิ๋วนะครับขนาดกลางและก็ขนาดเล็กเนี่ย ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากเรื่องของโควิดครั้งนี้ทั่วโลกเหมือนกันครับ สัดส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการเนี่ยเฉลี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทั่วโลกเหมือนกันคือเป็น เอส เอ็ม อี แล้วก็ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากทุกวิกฤต และโดยเฉพาะวิกฤตทางด้านโควิดเนี่ย ทำให้ เอส เอ็ม อี ล้มหายไปจากไปมากและ เอส เอ็ม อี เนี่ย จะต้องได้รับการฟื้นฟูกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศ
ครับ
แล้วครั้งนี้ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่มีส่วนร่วมเขาเรียกว่า inclusive โดยเฉพาะการที่จะต้องยกระดับ ความยอมรับของสตรีเพศนะครับเน้นนะครับสตรีเพศ
ค่ะ
เพราะว่าในยี่สิบเอ็ดเขตเศรษฐกิจเนี่ยยังมีความไม่เท่าเทียมกันสูง ยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยนะครับก็คือว่า เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเก่ง ในการที่ไปรับตำแหน่ง ซี อี โอ ของบริษัทใหญ่ๆในระดับเขตเศรษฐกิจเนี่ย ตำแหน่งเดียวกันถ้าเป็นผู้ชายก็จ้างสมมุติว่าปีละสองล้านเหรียญ แต่ถ้ามาจ้างผู้หญิง ซี อี โอ เหมือนกันเนี่ยจ้างอาจจะเหลือแค่ล้านเหรียญ
ครับ
อันนี้นะครับจะต้องยกระดับให้เท่ากันแต่ประเทศไทยเราก็ไม่มีปัญหาอีกครับ
อืม
เรื่องนี้เพราะว่าเรายอมรับความสามารถของผู้หญิงเท่าเทียมกับผู้ชายนะครับแต่ว่าเขตอื่นๆจะต้องทำนะครับแล้วก็เรื่องของคนพื้นเมือง ซึ่งเราจะให้โอกาสกับคนพื้นเมืองเพราะว่าบางที ในอดีตร้อยสองร้อยปีมาเนี่ยก็มีเขตเศรษฐกิจบางเขตก็เป็นผู้ล่าอาณานิคม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ พอไปล่าแล้วคนที่เคยเป็นคนพื้นเมืองก็กลายเป็นคนส่วนน้อยไปไม่มีสิทธิ์ไม่มีอะไร เราจะให้สิทธิ์ให้ ให้โอกาสเขาเท่าเทียมกัน เรื่องที่สี่เรื่องของความยั่งยืนเรียกว่า sustainability อันนี้เป็นหัวใจสำคัญครับ จะทำยังไง โดยเฉพาะเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือปัญหาเรื่องโลกร้อน นะครับปัญหาเรื่องของ climate change ต่างๆที่เกิดขึ้น ทำอย่างไรที่จะต้องเกิดความ balance กัน นะครับให้เกิดความยั่งยืนไม่ใช่เอาแต่ทำธุรกิจอย่างเดียวไม่สนใจเรื่องอื่น จากนี้ไปจะต้องห่วงใยต่อสิ่งแวดล้อมเรื่องของการรักโลกนะครับเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเกิด ความสมดุลกัน ท้ายสุดนะครับก็คือเรื่องของ เศรษฐกิจ
ครับ
และก็เรื่องของ finance ก็คือการเงิน
ฮะ
จะทำยังไงให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วและยั่งยืน และโดยเฉพาะการปรับตัวเข้าสู่ระบบที่ ใช้เรื่องของการเงินโดยเฉพาะ Digital Finance นะครับในการที่จะเข้ามา มีส่วนร่วมด้วยนะครับเพื่อจะได้ให้เข้าถึง ง่ายขึ้นนะครับเร็วขึ้น ห้าข้อนี้ก็เป็นห้าข้อหัวข้อหลักที่เราจะคุยกัน